ผมปฏิพัฒน์สันติพาดาครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับก็วันนี้ตั้งใจที่จะมาให้รายละเอียดนะครับแล้วก็ตอบข้อซักถามในประเด็นที่ทางพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทางสังคมได้ให้ความสนใจนะครับในเรื่องของการไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์นะครับถ้าพร้อมแล้วผมขอเริ่มเลยนะครับการดูงานในประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นหนึ่งในแผนงานที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับของคณะกรรมการขับเคลื่อนสภาสมรรถนะสูงและโปร่งใส นะครับจากการที่เราตั้งคณะกรรมการนี้ขึ้นมาในช่วงเดือนกรกฎาคมและมีถึงสี่อนุกรรมาธิการนะครับขอโทษครับสี่อนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนุกรรมการ ข้อมูลโปร่งใสนะครับอนุกรรมการสภาเพื่อประชาชนอนุกรรมการสภาเพื่อเด็กและเยาวชนแล้วก็ อนุกรรมการเกี่ยวข้องกับการสื่อสารอย่างมีกลยุทธ์ เมื่อเราได้ประชุมกันนะครับทั้งในส่วนของกรรมการชุดใหญ่นะครับกรรมการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ส่วนของอนุเนี่ยเราเริ่มเจอโจทย์ครับเราเริ่มเจอโจทย์ที่เราต้องการเห็นภาคปฏิบัติแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมในการที่เราจะสามารถพัฒนาให้สภาของเรานั้นเป็นสากลให้ได้นะครับ จากการพิจารณาประเด็นในการ ทำงานต่างๆเราจึงพบว่าการดูงานในประเทศที่ไกลเกินไป นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปดูในประเทศยุโรปหรือประเทศใน ทวีปอเมริกานั้นไม่มีความจำเป็นเราควรจะเริ่มต้นศึกษาจากประเทศที่เป็นพันธมิตรนะครับในระดับอาเซียน แล้วก็ประเทศที่มี best practices นะครับมีมีการพัฒนาที่ดีที่สุดใน area ที่เราต้องการ ก็เลยได้มาที่ประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งงบประมาณที่ตั้งไว้นะครับข้อคำถามแรกนะครับจะเป็นเรื่องของงบประมาณ งบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยก็เป็นงบประมาณที่เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ในค่าใช้จ่ายของการเดินทางของ รองประธานสภาท่านที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านกังวลว่างบประมาณที่ตั้งเอาไว้นั้นสูงเกินไปหรือไม่ ข้อเท็จจริงก็คือว่าเป็นการตั้งในตอนที่เรายังไม่มีการจองจริงนะครับเรายังไม่ได้หาโรงแรมจริงเรายังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินจริงและยังไม่สามารถลงรายละเอียดในทริปได้ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทำโครงการจึงตั้งโครงการและงบประมาณตามสิทธิที่อยู่ในระเบียบทุกประการไว้ก่อนนะครับและค่าใช้จ่ายจริงบางส่วนก็สามารถเปิดเผยได้ในวันนี้และจะเปิดเผยแบบละเอียดได้เลยในช่วงที่เดินทางกลับมา อันที่สองก็คือเรื่องของคณะเดินทางนะครับคณะเดินทางเนี่ยประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือกรรมการเองนะครับซึ่งมีผมสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสวรภพวิริยะโรจน์ที่เป็นคนที่ผมตั้งใจจะให้ไปดูเรื่องของระบบสารสนเทศระบบฐานข้อมูลโปร่งใสเพราะว่าเราจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมครับ Government Technology ของสิงคโปร์ด้วยและงานด้านเทคนิคแบบนี้เราจำเป็นต้องได้คนที่เหมาะสมกับงานเท่านั้น ที่จะสามารถไปดูได้นะครับนี่คือองค์ประกอบที่หนึ่งที่ผมเชิญทั้งสองท่านไป องค์ประกอบที่สอง ตอนที่เราตั้งคณะทำงานนี้ขึ้นมานะครับยังไม่มีฝ่ายค้านและรัฐบาล นะครับเราและยังไม่มีกรรมาธิการกิจการสภา ความตั้งใจแรกที่ผมตั้งขึ้นมาก็คือว่าถ้าเรากำหนดทริปดูงานได้แล้วผมจะเชิญประธานกรรมาธิการกิจการสภาไป และให้ประธานกิจการสภานั้นได้เลือกสรรนะครับหรือมีการคัดเลือกคนในกรรมาธิการนั้นเดินทางไปด้วยกัน แต่เนื่องจากยังไม่มีกรรมการกรรมาธิการกิจการสภานะครับจนถึงอาทิตย์นี้ก็ยังไม่มี ผมจึงใช้วิธีแบ่งคร่าวๆว่าเป็นฝ่ายค้านและรัฐบาลซึ่งก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนณวันที่ผมแบ่งนะครับ ก็เลยเป็นพรรคก้าวไกลสามท่านที่มีความจำนงลงชื่อไว้ว่าอยากทำงานในคณะกรรมาธิการกิจการสภา นะครับผมไม่ได้รู้เลยว่าเป็นใครอย่างไรนะครับแต่เป็นสามท่านแรกที่มีความจำนงจะทำงานในกิจการสภา แล้วก็ได้เชิญอีกสองพรรคการเมืองใหญ่นะครับก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ แต่ท่านครับสถานการณ์การเมืองตลอดหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราก็รู้ว่ามีการแปรปรวนมีการตัดสินใจหน้างานมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมาชิกที่ไม่มีความพร้อมก็ไม่ได้ส่งชื่อเข้ามาก็เลยมีพรรคเพื่อไทยสองท่านที่เดินทางร่วมไปกับเราก็คือท่านสรัญ พิมพ์สุวรรณที่เราเห็นบทบาทของท่านชัดเจนว่าเป็นคนที่ขับเคลื่อนสภาในฐานะของพรรคเพื่อไทยนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือท่านพัชระนะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นวิศวกรที่มีความเข้าใจเทคโนโลยีเป็นอย่างดีเราก็คิดว่าการเลือกสรรบุคลากรไปในที่นี้นะครับจะนำมาซึ่งความองค์ความรู้แล้วก็ภาคปฏิบัติที่นำกลับมาพัฒนาสภาของพวกเราด้วย อีกสองท่านที่ไม่ได้ไปนะครับที่ผมไปทาบทามก็อยู่ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งก็ไม่สามารถส่งรายชื่อมาได้ในเวลาที่กำหนดก็เลยทำให้รายชื่อของคนที่มาเดินทางร่วมกันเป็น final ในลักษณะนี้นะครับสิบสองท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทางสภาเองสี่ท่านนะครับมาจากทั้งฝ่ายของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับการทูตแล้วก็เรื่องของ ทีมทำงานของสำนักเลขาธิการรองประธานสภานะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็ final ออกมาแล้วนะครับในเรื่องของตั๋วเครื่องบินนะครับที่ตั้งไว้ ตามสิทธิ์นะครับคือ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเราก็จองจริงได้ในราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนที่เหลือก็จะส่งกลับคืนทางคลังทั้งหมดนะครับโรงแรม ที่ตามสิทธิ์เบิกได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับจองจริงออกมาเรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะครับเราก็พยายามจะประหยัดให้ได้มากที่สุดแต่แน่นอนครับการประหยัดนี้ผมกำลังดำเนินหน้าที่ในฐานะเป็นทูตของสภาผู้แทนราษฎรด้วยการเยี่ยมคารวะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับแล้วก็การเลี้ยงรับรองนะครับบุคคลต่างๆที่มาพบมาเจอกันนะครับอันนี้ก็มีส่วนที่ต้องรับรองให้สมเกียรติกับประเทศไทยของพวกเราด้วยนะครับ ในส่วนของงบรับรองนะครับที่ทุกท่านตั้งข้อสังเกตว่ามากเกินไปไหมนะครับเพราะเนื่องจากตอนที่เราตั้ง budget ตอนแรกเรายังไม่ทราบโปรแกรมละเอียดนะครับเราจะมีการหักทอนต่างๆนะครับอย่างเช่นเบี้ยเลี้ยงนะครับของคณะที่ไปนะครับ มื้อกลางวันมื้อหนึ่งพอสถานทูตเลี้ยงรับรองเราเราก็จะหักออกจากเบี้ยเลี้ยงก็จะมีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงไม่เต็มนะครับถ้าเบี้ยเลี้ยงเต็มก็แปลว่าไม่มีใครที่เราประสานงานร่วมได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะไปเจอกับคนงานไทยในสิงคโปร์และนักศึกษาไทยในสิงคโปร์ผมก็ใช้งบรับรองเนี่ยครับในการดูแลของว่างหรือว่าทานอาหารง่ายๆร่วมกันนะครับหักลบกบหนี้เท่าไหร่อย่างไรส่งกลับคืนคลังทั้งหมดนะครับแล้วผมก็แสดงยินดีที่จะแสดงใบเสร็จด้วยนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่อย่างไรบ้าง ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าเป็นข้อซักถามเยอะก็คือว่าทำไมไปในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าภารกิจผมเนี่ยผมจำเป็นต้องอยู่ในสภาแบบ แบบเต็มเวลาก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแล้วก็การจัดทริปแบบนี้จะปลอดภัยที่สุดตอนที่เรายังไม่รู้วาระการประชุม ถ้าเกิดท่านประธานเนี่ยมอบหมายให้ผมต้องดำเนินการประชุมในวันพุธพฤหัสเนี่ยผมไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ เราจึงเริ่มเดินทางในเย็นวันพฤหัสและพร้อมดูงานในวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นการดูงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐสภา สิงคโปร์การเยี่ยมคารวะหรือการติดต่อทางราชการจะเกิดขึ้นในวันศุกร์และวันจันทร์นะครับซึ่งเป็นวันทำการของสิงคโปร์ แต่ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์นั้นเราให้การติดต่อหรือว่าขอความช่วยเหลือในการประสานงานไปที่สถานทูตไทยในในสิงคโปร์เพราะฉะนั้นสถานทูตจะเป็นคนจัดการให้เราไปดูในที่ต่างๆนะครับ เราก็จะมีทั้งโปรแกรมการไปดูเรื่องของการทำ museum นะครับเพราะว่าสภาของเราเนี่ยจะมี museum ข้างล่างนี้ใช่ไหมครับเราต้องการ museum ที่เป็น interactive เราต้องการ museum ที่ส่งเสริมประชาธิปไตยและบอกเล่าเรื่องราวของประเทศได้เป็นอย่างดี เราก็จะไปดูงานกันที่นั่น เราจะไปดูงานกันที่เรื่องของเอ่อการจัดการฝุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายในประเทศนะครับมาตรการต่างๆที่ใช้บังคับ ตอนนี้เราพบว่านะครับกฎหมายต่างๆที่พรรคการเมืองเสนอเข้ามาในการแก้ไขฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้น จะส่งเสริมเฉพาะเรื่องของพรบอากาศสะอาด แต่จริงๆแล้วยังมีกฎหมายระหว่างประเทศอีกหลายตัวแล้วก็มีกฎหมายอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์เกี่ยวข้องกับโรงงานเกี่ยวข้องกับสิทธิของพี่น้องประชาชนเพราะนั้นเราจะศึกษามาให้รอบด้านครับและจะทำให้มีเราสามารถมีผลการศึกษานั้นส่งไปที่สองปีกได้เอาสามปีกครับปีกที่หนึ่งก็คือส่งไปที่รัฐบาลนะครับในกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ส่งไปที่พรรคการเมืองต่างๆให้พิจารณาร่างกฎหมายแบบนี้นะครับที่ best practice ของสิงคโปร์สามารถแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แล้วก็ส่งไปที่ภาคประชาสังคมซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะมีสภาสัญจรนะครับไปพบกับประชาชนที่สภาลมหายใจที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเดือนตุลาคมเพราะนั้นทุกอย่างครับถูกกำหนดไว้ด้วยจุดประสงค์ในการดูงาน รายละเอียดในการดูงานแล้วก็ผลลัพธ์ของการดูงานเอาไว้แล้วนะครับแล้วผมก็คิดว่าเรื่องนี้สามารถที่จะชี้แจงต่อสาธารณะได้ แน่นอนครับสิ่งที่เราเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับทำให้เกิดทั้งคำถาม แล้วก็เกิดการเปรียบเทียบไปสู่หน่วยงานอื่นๆนะครับซึ่งผมคิดว่าแต่ละหน่วยงานนั้นมีภารกิจที่แตกต่างกันนะครับเพราะนั้นเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกหน่วยงาน แต่สิ่งที่เป็นธรรมกับประชาชนก็คือทุกหน่วยงานสามารถตรวจสอบได้ นะครับนี่เป็นความตั้งใจของเราในการทำ Open Parliament นะครับ อ่าอันนี้คือส่วนของการดูงานครับเดินทางวันที่ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบเอ็ดครับกลับมายี่สิบสี่ขอเวลาทำรายงานสักเล็กน้อยนะครับและรายงานทั้งหมดจะเผยแพร่ต่อสาธารณะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายจริงที่ใช้ในการทำงานด้วยครับ มีท่านใดซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีมีคนเอ่อวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าหมายเนี้ยเป็นหมายเร่งด่วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงใกล้หมดปีงบประมาณแล้ว อาจจะเป็นการล้างท่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ อืม เอ่อก็งบประมาณที่เราใช้ประมาณล้านเศษเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับงบค้างจ่ายนะอีกมหาศาลเลยถ้าจะล้างท่อกันจริงๆเนี่ยผมน่าจะต้องไปประเทศที่ใช้จ่ายมากกว่านี้นะครับเดินทางด้วยคณะที่ใหญ่กว่านี้ถ้าจะล้างท่อในลักษณะของการเคลียร์งบนะครับแต่ว่าเราใช้งบประมาณเพียงเท่านี้ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการเคลียร์ท่อหรอกครับ แล้วก็เราวางแผนเรื่องนี้ครับเราวางแผนตั้งแต่ต้นต้นเทอมทำงานของผม เพราะฉะนั้นเราก็คิดเลยว่าเราทำงานก่อน ดูปัญหาให้เรียบร้อยในภายในก่อนแล้วหาประเทศที่จะดูงานได้เพราะนั้นมันก็เลยมาพอดีกับในช่วงกันยายนนะครับไม่ได้เป็นการใช้งบค้างจ่ายแต่อย่างใดนะครับ
ท่านรองคะในประเด็นที่ ท่านรองชี้แจงในขั้นต้นนะคะว่า มันมีความไม่พร้อมของฝ่ายต่างๆเนี่ยทำไมเราถึงไม่รอให้มีความพร้อมและความชัดเจนของของฝ่ายต่างๆรวมถึงกรรมาธิการกิจการสภาให้ชัดเจนก่อนแล้วเราค่อยเลือกสรรตัวบุคคลที่จะออกไปเดินทางดูงานในครั้งนี้
ครับคือการวางแผนเรื่องนี้ครับ ผมถามฝ่ายต่างประเทศว่าเตรียมงานสั้นที่สุดนะครับได้เนี่ยต้องทำล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่เขาบอกประมาณหนึ่งเดือน แล้วถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วอะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเราจะได้กรรมาธิการแล้ว นะครับแต่พอมันดีเลย์ออกมาเนี่ยไทม์ไลน์ของผมที่ตั้งเรื่องโครงการต่างๆไปแล้วมันก็เลย run เดินหน้าไปด้วยนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถทำตามแผนที่เราตั้งใจไว้ได้ ทีนี้ฝ่ายสภาเองอะครับถ้าเรายึดโยงกับการตั้งรัฐบาลนะครับคือต้องรอไทม์ไลน์ของรัฐบาลก่อนให้มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก่อนงานของผมก็ไม่สามารถจะเดินไปตามไทม์ไลน์ที่ผมวางได้นะครับเราก็เลยคิดว่าแน่นอนไม่มีโครงสร้างแบบกรรมาธิการ และจริงๆคณะทำงานเนี่ยครับไม่ได้มีกำหนดสัดส่วนไว้นะครับนะว่าจะต้องเป็นฝ่ายค้านเท่าไหร่รัฐบาลเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าถ้ามีองค์ประกอบครบสามส่วนคือ ทีมของรองประธานเองฝ่ายรัฐบาลในสัดส่วนที่เหมาะสมฝ่ายค้านในสัดส่วนที่เหมาะสมอันเนี้ยถ้าหลักการเป็นอย่างนี้ครับเราดำเนินการตามนี้ก็จะสามารถดำเนินการได้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าโครงการนี้มันจะเลื่อนออกไไม่ได้ใช่ไหมครับจะต้องไปในกรอบนี้
ก็คือถ้าตอนนี้เลื่อนนะครับ ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเบิกส่งส่งคลังเองก็คือว่าพอเราตั้งโครงการนะครับคือเราไม่ได้คิดจะไปวันนี้พรุ่งนี้ไปหรือว่าพอเราติดต่อจะไปปุ๊บเราขอเลื่อนได้นะครับเพราะตอนนี้ทิศทางสิงคโปร์ก็เตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วข้อมูลต่างๆนะครับการประชุมต่างๆถูกจัดวางไว้หมดแล้วครับแล้วก็เราก็มั่นใจมากว่าเมื่อเราเปิดเผยแบบนี้การวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นแต่ผมก็ยืนยันว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามระเบียบทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการกระทบต่อการเดินทางแน่นอนนะครับ
มีการเทียบนโยบายของพรรคก้าวไกลในช่วงสมัยก่อนนะครับว่ามีการ
ว่ามันมีระยะเวลาการเตรียมงานประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย
ลดงบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทีละท่านนะครับขอท่านนี้ก่อนครับ
คือมีการเทียบเคียงนโยบายของก้าวไกลสมัยก่อนที่มีการแนะนำว่าให้ลดงบประมาณเพื่อจะไปเพิ่มสวัสดิการข้าราชการตรงนี้ด้วยครับ
ครับอันนี้ยังเป็นนโยบายเดิม นะครับการดูงานของประเทศไทยนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูงานของ ทบวงกระทรวงกรมต่างๆกรรมาธิการองค์กรอิสระนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่างบประมาณ ในท่านสุประสานให้ข้อมูลได้แน่ๆคือในชั้นการอบรมสัมมนาเนี่ยครับงบประมาณที่ประเทศไทยใช้เนี่ยจำนวนมหาศาล แต่ไม่สามารถจะตอบกลับมาเป็นผลสัมฤทธิ์ได้ นะครับแล้วการดูงานเนี่ยหลายครั้งเนี่ยไปดูงานในประเทศที่ยกตัวอย่างครับเราไปดูงานฝรั่งเศสมาน่าจะสามสิบปีแล้วครับเรามีอะไรที่เราใช้จากฝรั่งเศสได้บ้าง เราไปดูงานสหรัฐอเมริกามาก็ยี่สิบปีแล้ว ก็ยังไม่สามารถกลับมาเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามถึงผลสัมฤทธิ์นะครับแล้วก็นโยบายการไปดูงานของแต่ละหน่วยงานให้ประหยัดคุ้มค่าไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมการดูงานแต่เป็นเป้าประสงค์การดูงานและผมคิดว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกล เห็นเห็นตรงกับของผมนะครับคือดูงานเท่าที่จำเป็น นะครับและดูงานแล้วจะต้องสามารถตอบสังคมและมี accountability ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นข้าราชการหลายท่านดูงานในประเทศต่างๆนะครับซึ่งเราตอบไม่ได้เลยว่าดูทำไม ใช่ไหมฮะดูไปแล้วได้อะไรหรือมีคนมา question ว่าผม ออยากจะไปเที่ยวหรือเปล่านะครับสมผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ tourist destination นะครับผมไม่ได้ไปดูแสงเหนือนะครับผมไม่ได้ไปดูอะไรผมไปดู smart government จริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าเเรื่องนี้ครับเราก็ ถ้าสิ่งที่ผมทำได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบนะครับแล้วสามารถจะพิสูจน์ได้ถึงผลลัพธ์ของการดูงานก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการดูงานของประเทศไทยไปได้นะครับ เช่นกัน
ในในระยะเวลาการเตรียมการท่านรองบอกว่ามีเวลาประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยพอดูตัวเลขของการใช้งบประมาณทั้งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมถึงจะต้องมีการขออนุมัติเปลี่ยนแปลงงบประมาณในส่วนของการจัดการประชุมระหว่างประเทศปีงบประมาณที่ ที่ที่ต้องขอมาเพิ่มเติมในขณะที่งบที่ต้องดูงานจริงๆในส่วนของหน่วยง ที่คุณพูดเนี่ยมันมันมีไม่เพียงพอค่ะ
เอ๊ะอันนี้ผมต้องขอดูเอกสารก่อนนะครับเพราะว่าเอกสารที่ กรณีแรกนะครับถ้าผมคิดจะทำโครงการอะไรเนี่ยผมจะตรวจสอบกับทางสำนักเลขาก่อน นะครับว่ามีงบประมาณในการดำเนินการหรือไม่ นะครับทีนี้ ซึ่งสำนักเลขาแจ้งนะครับว่ามีงบประมาณและเมื่อประสานกับสำนักพิธีการทูตนะครับสำนักต่างประเทศก็พบว่ามีงบประมาณให้ผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณล้านสาม นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมคือจัดโปรแกรมยังไงก็ได้ให้ต่ำกว่านี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะทำให้เกินเรื่องนี้ได้ เรื่องนี้จะสัมพันธ์กับการ คำนวณจำนวนคณะที่จะไปด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับ จำนวนวันที่จะไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ในการบริหารบัตเจตที่เราได้รับตัวเลขมาครับแต่ว่าถ้าเอกสารว่างบนั้นจะมาจากไหนโยกจากไหนผมต้องขอดูเอกสารก่อนนะครับผมยังไม่มีในมือครับ
ในในเอกสารเนี่ยมันเป็นตัวการตั้งโครงการของของท่านท่านรองเองที่จะไปเดินที่จะเดินทางไปค่ะซึ่งซึ่งในเอกสารเนี่ยเขาก็ยังระบุว่าการขออนุมัติเปลี่ยนแปลงงบประมาณเนี่ย มันไม่ได้เป็นการนำเสนอเข้าเข้าสู่อนุกรรมการแผนและงบประมาณของสำนักงานเลขาธิการด้วยเพราะว่ามันไม่เป็น
ปีที่แล้ว
ไอ้ตรงนี้เรามีสิทธิ์ยังไงที่จะเข้าไปโยกตรงนั้นมาเพื่อใช้ในการนี้เนี่ย
อืมอันนี้เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจาก การไปดูงานเดี๋ยวผมจะชี้แจงเรื่องนี้ให้ละเอียดขึ้นนะครับ เดี๋ยวทางทางเจ้าหน้าที่ช่วยรับเอกสารจากทางนักข่าวด้วยนะครับ ท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขอขออนุญาตถามเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งครับ
ครับ
กรณีที่คุณอมรรัตน์นะครับหนึ่งในคณะทำงานของกมหนะครับโพสต์เอ่อเอ่อเอ่อไปตามบ้านของผู้สมัครเอ่อพรรคเพื่อไทยอะไรเงี้ยครับแล้วมีการวิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยอันนี้ได้มีการพูดคุยกับคุณแม่คุณอมรรัตน์ไหมครับ
เบื้องต้นเช้านี้ยังไม่ได้คุยกันนะครับคิดว่าท่านคงติดให้ข่าวให้สัมภาษณ์อีกหลายหลายสำนักนะครับ ผมยืนยันอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือว่าจากการดูตามหน้าข่าวและจากการที่ดูข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยผมพบว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจริงๆนะครับไม่เหมาะสมจริงๆทั้งแต่เนื่องจากคุณอมรรัตน์ไม่ได้เป็นสสนะครับกระบวนการในการที่จะร้องเรียนด้านวินัยของคุณอมรรัตน์จึงไม่มีในส่วนของสภา แต่ในส่วนของพรรคการเมืองกับในส่วนของการพิจารณาของทีมทำงานของรองประธานสภาเราจะแยกกันนะครับผมเชื่อว่าพรรคก้าวไกลก็จะมีกระบวนการแน่ๆในเรื่องของจริยธรรมนะครับส่วนในส่วนของรองประธานนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก่อนก็คือว่าเราต้องพูดคุยกับคุณอมรรัตน์ก่อน นะครับซึ่งการคุยโทรศัพท์ไม่พอจะต้องคุยซึ่งหน้าประชุมกันให้เรียบร้อยนะครับว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไร เรายืนยันนะครับว่าเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม แต่เราจำเป็นที่ต้องทราบข้อเท็จจริงอื่นๆจากทั้งผู้ร้องเรียน และจากที่ผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะครับและเมื่อพบว่ามีความกระทำผิดจริงนะครับผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของคุณอมรรัตน์ออกจากตำแหน่งที่ปรึกษารองประธานสภาครับ
ท่านรองขอสุดท้ายครับผม หลังวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยได้กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลชุดใหม่ก็น่าจะชัดเจนเรื่องว่าจะเอายังไงต่อกับตำแหน่งรองประธานใช่ไหมครับว่าจะมีการ เพราะว่าพรรคก้าวไกลก็ชัดเจนเรื่องว่าจะเอาตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแน่ๆ
ครับผมคิดว่าเรื่องนี้ยังมีเวลานะครับเราอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยผมคิดว่าความสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าตำแหน่งไหน นะครับเพราะว่าตอนนี้สำคัญที่สุดคือพรรคก้าวไกลจะมีกรรมการบริหารชุดใหม่เป็นใครและหัวหน้าพรรคเป็นใครเรื่องนั้นสำคัญที่สุดและจากนั้นให้เวลากรรมการบริหารนะครับถ้าเราได้วันที่ยี่สิบสามผมคิดว่ากว่ากรรมการบริหารจะพิจารณาเรื่องต่างๆซึ่งคงจะไม่ได้มีแต่เรื่องของผมนะครับไม่ได้มีแต่เรื่องของสภาแต่มีสารพัดเรื่องเองของพรรคก้าวไกลนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรอย่างไรบ้างมีอเจนดาอย่างไรบ้างที่ต่างกับยุคการนำของคุณพิธาและกรรมการบริหารชุดเก่าผมคิดว่าเราก็มีเวลาอีกสัก สองสามวันในการหารือกันครับแล้วก็ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลก็คงจะตัดสินใจอย่างดีที่สุดตามคำมั่นสัญญาที่ให้กับประชาชนและผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับซึ่งผมเองก็จะรอวันที่เราได้หารือกันในช่วงนั้นนะครับ
กระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการขับคุณหมอออกออกจากพรรคเพื่อให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะแล้วก็มีโอกาสที่จะขับตัวเองออกจากพรรคไหม
ผมขับตัวเองไม่ได้ <laughs> นะครับ ข้อเท็จจริงคือเป็นหนึ่งใน option ครับ นะครับตอนนี้เรามีหลาย option นะครับไม่ได้มีแค่ทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งเรามีหลายทางเลือกเพราะว่ามันเป็นทางเลือกที่หนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรนะครับเราถึงจะสามารถทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ได้ การที่สองคือทำอย่างไรภายใต้ เงื่อนไขกติกาที่มันปรากฏนะครับเพราะนั้นไม่ได้มีแค่ทางเลือกเดียวเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เป็นไปได้ครับ อ่าโอเคนะครับ ครับผมขอสุดท้ายแล้วนะครับ
เรื่องดูงานอีกนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญครับ
ในเอกสารที่ไปดูงานเนี่ยมันมีการอนุมัติให้มีผู้ติดตามไปด้วยค่ะซึ่ง อาจจะยังไม่ได้เห็นในในรายชื่อทั้งสิบสองคนกับคณะที่ไปเนี่ยอันนี้เราจะมีมาตรการหรือมีการควบคุมยังไงไหมคะว่าเพื่อที่จะไม่ให้ ผู้ติดตามของของคณะที่จะไปแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีการมาเสียตังค์งบประมาณของราชการ
ครับผู้ติดตามในคณะมีเพียงท่านเดียว ก็คือคุณไกลก้องไวทยาการนะครับ ซึ่งเป็นอดีตนะครับกรรมาธิการกิจการสภาและเป็นท่านที่ศึกษาโดยตรงเกี่ยวข้องกับ Smart Open Parliament นะครับซึ่งการใช้จ่ายของผู้ติดตามจะเป็นการออกค่าใช้จ่ายส่วนตัวเองทั้งหมดนะครับไม่เกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ได้จากสภาครับ
จะไม่มีใครอื่นนอกเหนือจากนี้ไปไปด้วยแล้วใช่ไหมคะ
คือใครก็ไปได้ครับแต่ต้องออกเอง นะครับเช่นถ้า จะพาคู่สมรสไปนะครับจะพาเพื่อนไปออกเองทั้งหมดครับแล้วก็ต้องไม่กระทบต่อแผนงานดูงานของทางทางที่เราจัดการไว้ครับ แต่คาดว่าไม่มีนะครับน่าจะมีแค่ท่านเดียวที่เป็นรายชื่อนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ